สวัสดีครับ พบกับรายการ Focus สุขภาพ สารคดีสร้างสุข สร้างแรงบันดาลใจ กับมุมมองใหม่ในงานส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อม วันนี้พบกับผมสราวุธพรหมมินทร์คนมหาดไทยใจสาธารณสุข ที่จะนำทุกท่านไปรู้จักกับกิจกรรมดีๆ ที่ภาคีสุขภาพอำเภอรัษฎาเราได้กับขับเคลื่อนกัน แบบบูรณาการ ได้ข่าวว่าที่นี่มีการขับเคลื่อนแบบ 3 ภาคี 4 พี่เลี้ยง ที่จะนำทุกคนไปรู้จักกันในวันนี้ ตามผมมาเลยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้เจอคุณพิธีกร รูปหล่อคารมดี สราวุธพรหมมินทร์ นามสกุลเดียวกับนักร้องชื่อดังซะด้วย ซึ่งวันนี้รับอาสาพาไปดูกิจกรรมดีๆ ของภาคีเครือข่ายสุขภาพอำเภอรัษฎา ต้องไปติดตามกันนะคะ
ก่อนที่จะเจอกับกิจกรรมดีๆ ในงานส่งเสริมสุขภาพ และอนามัยสิ่งแวดล้อม อยากให้ทุกท่านได้พบกับผู้ริเริ่มในกิจกรรมดีๆ ของเมืองสุขภาพดีอำเภอรัษฎา เชิญพบกับสาธารณสุขอำเภอรัษฎาครับ
การขับเคลื่อนเมืองสุขภาพดีของอำเภอรัษฎาเราได้ทำมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยระบบสุขภาพอำเภอซึ่งประกอบด้วยทีมสหวิชาชีพท้องที่ท้องถิ่นนะครับซึ่ง ในการดูแลการสาธารณสุขผสมผสานทั้งการส่งเสริมสุขภาพการป้องกันโรคการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสภาพซึ่งตรงนี้นะครับเราดำเนินการทุกกลุ่มวัยนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุซึ่งเป็นกลุ่มที่เราเน้นเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นกลุ่มที่เข้าสู่ วัยสุดท้ายของชีวิตแล้วซึ่งที่นี้ก็ เราได้มีโครงการที่จะดูแลการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุที่ให้มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงตามนโยบายของท่านสาธารณสุขจังหวัดตรัง
กับผม ในฐานะผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของเทศบาลตำบลคลองปางที่มีนโยบายว่าต้องเป็นเมืองน่าอยู่และมีสุขภาวะของผู้สูงอายุ ทางด้านอารมณ์จิตใจ รวมถึงสิ่งแวดล้อม ซึ่งท่านผู้สูงอายุ เราได้จัดตั้งเป็นโรงเรียน ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ให้มีการประสานการสร้างภาคีเครือข่ายให้กับระหว่างชุมชนกับท้องที่กับท้องถิ่นให้มีความรักสามัคคีและการที่โรงเรียนผู้สูงอายุได้บังเกิดขึ้นก็เนื่องจาก การที่ผู้สูงอายุทุกๆท่าน ได้เกิดมีแนวคิดว่าเราจะมาพัฒนา โดยเฉพาะประสบการณ์ชีวิตนะครับ ที่ได้สะสมกันมาได้มีการถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับชุมชนให้กับบุตรหลานและเป็นการบูรณาการที่ยั่งยืนโดยเฉพาะสุขภาวะของผู้สูงอายุ
สวัสดีครับท่านปลัด นะครับอยากจะทราบว่าจุดเด่นของทาง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในการขับเคลื่อนเมืองสุขภาพดีท่านมีแนวคิดยังไงครับ
ในส่วนของเทศบาลนะครับ มีหน้าที่ในการส่งเสริม พัฒนาสตรีเด็กเยาวชนผู้สูงอายุและผู้พิการ ซึ่งได้ให้ความสำคัญในด้าน ส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น โดยได้จัดสรรงบประมาณ ผ่านทางกองสาธารณสุข ในเรื่อง ของสิ่งแวดล้อม และจัดสรรงบประมาณ สมทบให้กับกองทุนสปสช. 100% เพื่อให้ เป็นโครงการที่เข้าถึงประชาชนโดยแท้จริง
กิจกรรมดีๆที่ผู้บริหารของเมืองสุขภาพดีได้วางนโยบายไว้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโรงเรียนผู้สูงอายุชมรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติฝายมีชีวิตบ้านคลองโกงนะครับช่วงแรกอยากให้ทุกท่านได้พบกับกิจกรรมดีๆของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลคลองปางเชิญทุกท่านไปชมครับอีกนิดเดียวกำลังจะเรียนแล้วนะครับเชิญครับ
โรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลคลองปาง เป็นโรงเรียนผู้สูงอายุแห่งแรกของอำเภอรัษฎา เปิดเรียนเดือนกุมภาพันธ์ปี 2558 มีการเรียนการสอนในวันพุธของทุกสัปดาห์ ซึ่งจุดเริ่มต้นเกิดจากการรวมกลุ่มของชมรมผู้สูงอายุเป็นประจำทุกเดือน จึงได้มีการพัฒนายกระดับเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลคลองปางขึ้นค่ะ สำหรับกิจกรรมในโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลคลองปาง ก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปเลยล่ะค่ะ เริ่มเวลาประมาณ 8:30 น.มีการเข้าแถวเคารพธงชาติ หลังจากนั้นก็มีการตรวจสุขภาพเบื้องต้น สวดมนต์นั่งสมาธิ คุณครูซึ่งเป็นคุณพยาบาลก็จะให้ความรู้สุขภาพ โภชนาการ การออกกำลังกาย แพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ดีต่อสุขภาพ ที่นี่จะมีการนำผักผลไม้มาคนละอย่างสองอย่างนำมาปั่นรวมกันเป็นน้ำผักผลไม้หลากสี แบ่งกันกิน ได้ความรู้ แถมยังสุขภาพดีกันด้วยนะคะ กิจกรรมที่ทุกคนชอบอีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือกิจกรรม100เมนูปิ่นโตสุขภาพผู้สูงอายุค่ะ ผู้สูงอายุจะนำปิ่นโตสุขภาพมากินรวมกันที่โรงเรียน เรียกว่ามีสารพัดเมนูชูสุขภาพทั้งนั้น ชักหิวแล้วสิคะ ตามไปดูเมนูกันดีกว่าค่ะ
นี่คือกิจกรรม100เมนูปิ่นโตสุขภาพผู้สูงอายุนะครับ อยากจะ ให้ท่านเลือกเมนูที่คิดว่าเหมาะกับผู้สูงอายุมากที่สุดครับ
ก็ ส่วนมากจะเป็นแกงเลียง เห็ดแกงหมก นี่อร่อยทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นเมนูที่ชูสุขภาพคิดว่าผู้สูงอายุกินแล้วก็ นอกจากอร่อยแล้วก็ไม่เป็นภัยต่อสุขภาพด้วยนะครับเป็นเยี่ยมมากๆครับ
ครับสาธารณสุข confirm อย่างนี้ถือว่านี่คือเมนูเด็ดประจำวันนี้ของผู้สูงอายุครับ ในมุมมองทำไมถึงวันนี้ทำอาหารเมนูนี้เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเวลาแกงหมูแกงก้อยมาคือผู้สูงอายุก็ไม่ค่อยกินนะถึงบอกตำแบบนี้มาก็อยากกินหมดเลยนะนี่แกงอันนี้ เอ็ดแกงปิงอันนี้ปลาบ้านเราอย่าปลาไตอ้วน บางคนก็อย่าปลาต้มอันนี้หยดน้ำเมาดีมาปลูกริมรั้ว ตึงบอนกับปลูกริมรั้ว ไม่มีหรอกโก เป็นบอนนะ กะต่างบอนไม่กันนะไม่กันไหนนี่ตึง หยดน้ำเมาก็คือปลูกริมรั้ว ค่ะ
เอาอย่างนั้นยกเมนูให้ท่านสาธารณสุขยกมือหน่อยเยี่ยม
อิ่มท้องกันแล้ว มาคุยกับนักเรียนผู้สูงอายุกันบ้างนะคะ ว่ารู้สึกอย่างไรกับกิจกรรมนี้
อยากจะทราบว่าประโยชน์ที่ได้รับจากโรงเรียนผู้สูงอายุอาจารย์ได้รับประโยชน์อะไรบ้างครับ
ก็ได้ รับประโยชน์รู้ทำให้เพื่อนเพื่อนเรารู้จักหน้าที่ที่ดีของมนุษย์ ซึ่งมีอยู่สองอย่าง คือหน้าที่หนึ่งหน้าที่ต่อตนเองสองหน้าที่ต่อสังคม
ก็อยากให้ ผู้สูงอายุเนี่ย บอกว่าให้แก่อย่างมีคุณค่าชราอย่างมีคุณภาพ อย่าให้เป็นภาระกับคนข้างหลังหรือบุตรหลานมากนัก เราอาจจะมีโอกาสได้ช่วยเหลือสังคมบ้างช่วยเหลือตัวเองบ้าง นำพาสังคมให้ไปในทิศทางที่พึงประสงค์นะครับ ก็เลยเข้ามานำในการทำกิจกรรมเพื่อให้สุขภาพจิตสุขภาพกายของ พวกเราเนี่ย นะ ได้อาศัยตนเองได้
หลังจากที่ผมได้เข้ามาสัมผัสกับ ในศูนย์เรียนรู้ของผู้สูงอายุตรงนี้แล้วนะครับก็ประทับใจเกี่ยวกับเรื่องกิจกรรม ส่วนใหญ่ก็คือในเกี่ยวกับธรรมะนะครับในเรื่องการ พัฒนาจิตใจ ของแต่ละท่านนะครับแล้วก็ การอยู่ร่วมกันแล้วก็กิจกรรม หลายๆกิจกรรมที่ทางศูนย์ได้จัดให้มีขึ้นนะครับ
ผู้สูงอายุกันที่มีหลักการปฏิบัติของสุขภาพที่ดีมีหกอ อ่านออกกำลังกายอดิเรกอารมณ์อนามัยเดี๋ยวไอ้เนียนข้อเรืออีกนึงอุจจาระต้องตื่นเช้ากินน้ำบุญร่องแก้วกับใต้ ตึงกินอาหารนั้นรากร้ายปออิ่มแต่ว่าเน้นปักปลาผลไม้สุกอ้อม ตึงออกกำลังกายอันกระตุ้นการเต้นของว่า จังหวะของว่าเจยวันละอย่างน้อย30 นาที
ครับ
คุณผู้ชมคะ นอกจากกิจกรรมสุขภาพ และสันทนาการของโรงเรียนผู้สูงอายุแล้ว ท่านผู้สูงอายุก็ได้มีการไปเยี่ยม ให้กำลังใจเพื่อนผู้สูงอายุที่ป่วยติดบ้านติดเตียงด้วยค่ะ โดยทุกครั้งก็จะได้รับการตรวจสุขภาพ และรับของฝากจากเพื่อนๆ เช่น ผักผลไม้ หรือเมนูสุขภาพ เป็นที่ประทับใจกันมากค่ะ
ท่านครับ อยากให้ท่านได้พูดถึงผลลัพธ์ของชมรมผู้สูงอายุของตำบลคลองปางในการขับเคลื่อนของรพสต.ตำบลคลองปางหน่อยครับ
ครับผลลัพธ์ที่ได้ ทั้งตำบลคลองปางนะครับ ผู้สูงอายุ ก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับ ด้านร่างกายก็สามารถลดภาวะเสี่ยงต่อการเกิดโรคทั้งโรคเรื้อรังซึ่งเป็นปัญหาที่สำคัญอยู่ในตอนนี้นะครับทางด้านจิตใจก็มีจิตใจที่แข็งแรงมากขึ้น สามารถปรับตัวได้ตามเหมาะสมตามวัยของอายุนะครับ
ขอยกมือให้เลยครับ เป็นไงกันบ้างครับท่านผู้ชม ได้ชมกับสิ่งดีๆในเรื่องงานส่งเสริมสุขภาพ โดยโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบลคลองปางในช่วงแรก วันนี้ในช่วงที่ 2 จะนำทุกท่านไปพบกับสิ่งดีๆ ด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของเราชาวภาคีสุขภาพอำเภอรัษฎา สวยไหมครับ นี่คือฝายตัวแรกของจังหวัดตรัง เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปดูกระบวนการทำงานของชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมฝายมีชีวิตบ้านคลองโกงกันครับ ตามมาเลยครับ
ว้าว เด็กๆเล่นน้ำกันสนุกสนานชุ่มฉ่ำไปเลยค่ะ บรรยากาศช่างร่มรื่น สดชื่น สมกับเป็นฝายมีชีวิตจริงๆค่ะ อย่ารอช้าเลย ตามคุณบอลไปรู้จักกับฝายมีชีวิตกันค่ะ
ความคิด ดีเริ่มนะครับก็เกิดจาก ปัญหาน้ำตื้นเกินและก็ จะต้องการยกระดับน้ำ ก็เลยคิดจะสร้างฝาย เป็นฝายแบบ มีชีวิต
ครับ
เป็นฝายน้ำล้น เพื่อ ยกระดับน้ำและก็ สามารถแก้ปัญหาน้ำใต้ดิน ก็ได้รวบรวม ชาวบ้าน ที่ มีความสนใจที่มีจิตอาสา มา ร่วมมือร่วมใจกัน สร้างฝายในครั้งนี้
กิจกรรมฝายมีชีวิตบ้านคลองโกงก็เริ่มต้นมาจาก ภาคประชาชนโดยมีส่วนร่วมกัน แล้วก็เอาแนวคิดมาจาก ฝายมีชีวิตบริเวณใกล้เคียงคืออำเภอทุ่งสงจังหวัดนคร แล้วก็มานั่งวางแผนกันว่าจะริเริ่มกันทำวันไหน มีการทำประชาความเข้าใจวันไหน แล้วก็พอทำประชาความเข้าใจเสร็จ ก็จะเริ่มต้นด้วยการไปตัด ไม้ไผ่ในชุมชน เพื่อมาปักเป็นเสาหลักของฝายมีชีวิต แล้วก็อีกอย่าง มีกระสอบทรายที่จะใช้ในการบรรจุทรายมาใส่ในตัวสันฝาย แล้วก็บันไดนิเวศ แล้วก็หูฝายทั้งสองทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้า แล้วก็ ฝายมีชีวิตตัวนี้ห้ามใช้วัสดุที่ ไม่ใช่วัสดุธรรมชาติจำพวกเหล็กจำพวกปูนซีเมนต์จำพวกหินจะเน้นวัสดุที่ใช้จากธรรมชาติเป็นหลัก ซึ่งวัสดุที่ใช้ จากธรรมชาติเป็นหลักพวกไม้ไผ่พอเรามาปักมันสามารถ มีชีวิตแตกยอดออกมา
กิ่งก้าน
สามารถจรใจไปตาม กระสอบทรายที่เราใส่ทรายบรรจุทำให้เกิดชีวิตของฝายมีชีวิตขึ้น แล้วก็อีกอย่าง หลังจากทำฝายเสร็จจะใช้พวกต้นไทรมาปลูกบริเวณฝาย เพื่อให้รากของต้นไทรจรใจไปยังฝายมีชีวิตทำให้เกิดชีวิตของฝายตัวนี้ขึ้น อย่างที่ จะได้เห็นทางด้านหลังตรงนี้ครับตอนนี้เป็นการร่วมมือร่วมใจกันของคนในชุมชนในการก่อสร้างฝายมีชีวิต เพราะฝายมีชีวิตตัวนี้ไม่มีงบประมาณใดๆทั้งสิ้นในการก่อสร้างเป็นความร่วมมือกันของคนในชุมชน ที่จะจัดหาวัสดุที่มาใช้ในการก่อสร้างฝายมีชีวิตตัวนี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับปัจจัยความสำเร็จนะคะที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานเมืองสุขภาพดีของเทศบาลตำบลคลองปางเรานะคะ ก็คงจะเป็น ความร่วมมือกันนะคะของภาคีเครือข่ายสาธารณสุขนะคะ เราไม่แบ่งแยกนะคะว่าจะเป็นของสาธารณสุขหรือว่ามหาดไทยนะคะแต่เราจะร่วมกันคิดร่วมกันทำนะคะร่วมกันสร้างสุขภาวะที่ดีนะคะเพื่อประชาชนในเขตเทศบาลตำบลของคลองปางของเราค่ะและสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือภาคประชาชนนะคะที่จะมาสานต่องานต่างๆเพื่อให้เกิดความยั่งยืนต่อไปค่ะ
ราวดีๆที่เมืองสุขภาพดีอำเภอรัษฎาเราได้ขับเคลื่อนกันทั้งในงานส่งเสริมสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมนี่คือสิ่งดีๆที่เราได้กระทำกันวันนี้รายการ Focus สุขภาพ ได้หมดเวลาลงแล้ว ขอให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการพัฒนาทั้งในเรื่องของสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ